สวัสดีคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WannaPlay นะครับ วันนี้ยังอยู่กับเกม Transport Fever สอง กันใน part ที่ สิบเก้า แล้ว แล้วก็ใน part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ ขยายการขนส่งเนาะเป็นขนส่งตัวอิฐแดงนะครับ จาก ตรงใกล้ๆระหว่างจังหวัดตราดกับเพชรบุรีเนี่ย นะครับ ไปส่งที่เมืองสุพรรณบุรีกับเมืองเพชรบุรีนะครับ ตัวเพชรบุรีเนี่ยก็จะใช้แบบถนนวิ่งไกลเลยเป็นถนนหลวง ให้รถขนส่งนะครับ วิ่งไปยังเมืองเพชรบุรีเลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับจากเพื่อนๆที่รับชมเนาะว่าอยากให้พาไปดูแต่ละเมืองนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็เรามาเริ่มที่จังหวัดแรกเลยนะครับ ก็จังหวัดตราดนะครับ หลังจากที่มีการขนส่งแมชชีนกับขนมปัง ตัวประชากรก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูเมืองข้างเคียงก็คือเมืองสุพรรณ ตอนนี้เมืองสุพรรณเหมือนโหจะใหญ่มากๆแล้วนะครับ Resident นี่หนึ่งสามสองห้าเลย แล้วก็มีการเอ่อได้สินค้าเนี่ยทุกอย่างแทบจะดีเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะเมืองใหญ่ก็ทำให้เกิดเสียงดังนะ แต่ยังเป็นแบบบ้านเมืองเล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว hub ใหญ่อยู่นะครับ เป็นทั้ง station นะครับที่ขนพวกปิโตรเลียมต่างๆนะครับ แล้วก็ มีรถไฟสายสีแดงที่วิ่งมาถึงเลยนะครับ ตรงนี้ ทำให้เมืองแบบขยายโต มากๆเลยนะครับ เมืองถัดมาครับ เพชรบุรี เพชรบุรีนี่ก็ได้เรียบร้อยนะ ได้ทั้งอิฐแดงจากเอ่อ part ที่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ตัว tool นะครับ จากตัวที่ผลิตใกล้ๆเมืองเลยนะฮะ ตรงงานนี้ก็ยังได้รับไม้มาเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางเมืองนะครับ ก็มีแค่เมืองใหญ่ที่เหลือก็เริ่มกระจายตัวไปทางแนวนอนเรียบร้อย ตัวเมืองก็จะมีรถไฟสายสีแดงด้วยนะครับ มาดูเมืองนครปฐมยังอยู่ที่ เก้าสามเก้า ตอนแรกนี่คิดว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ ใหญ่มาก เพราะเราเริ่มมาจากกรุงเทพเนาะ กราฟมันก็ค่อยๆไปทีละ step นะครับ ก็เมืองนี้ยังไม่ได้สินค้าอะไรเลย ยังไม่ได้ supply อะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นการขนส่งการเดินทางซะมากกว่า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ตัวรถไฟสายสีแดงกับสายสีเขียวนะครับ ที่จะวิ่งกันนะ นี่คือเมืองนครปฐมนะครับ ทางด้านบนของเมืองก็ยังมีมอเตอร์เวย์นะที่สร้างกันใน part แรกๆ แล้วก็เงียบไปยังไม่ได้ขยายไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับ ต่อมา เอ่อกรุงเทพมหานครนะ ก็จะมีตึกสูงเยอะกว่าเมืองอื่นๆนะ ที่ดูแล้วแม้ประชากรมันจะดูน้อยกว่าเออ แต่ก็ได้รับ supply มากมายนะครับ ตรงปิโตรเลียมนี่มันก็จางๆไปหน่อยเนาะ เพราะเชื้อเพลิงนี่มันเหมือนถูกส่งไปยังเมืองข้างเคียงเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวเมืองกรุงเทพเนาะ ก็จะมีรถไฟสายสีแดงนะครับ วิ่งไปจังหวัดทางใต้นะครับ ก็คือถึงจังหวัดตราด แล้วก็มีรถไฟสายสีน้ำเงินที่จะวิ่งไปยังอีกฝั่งนะครับเลียบทะเลนะครับแล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงนะครับที่ชื่อว่า L-Line นะครับก็จะวิ่ง จากกรุงเทพมหานครนะครับวิ่งยาวไปถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับเป็นสายที่วิ่งยาวนะครับก็กรุงเทพนี่จะเป็นจุดเชื่อมต่อ แบบว่าสามทิศทางนะเออสมก็เป็นเมืองใหญ่ แล้วก็ประชากรนี่ดูรอแบบโอ้โหจะเวียไปทางนครปฐมเนี่ยเยอะมากห้าร้อยกว่าคนซึ่งตอนนี้มันใช้แต่รถไฟแล้วรถไฟก็ผมก็ว่าผมเพิ่มเยอะแล้วนะเนี่ยหลายขบวนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อ ไปว่าเราจะแก้ไขกันยังไง แล้วก็ถัดมาใกล้ๆเมืองกรุงเทพนะครับเป็นสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับก็จะเป็นจุด drop ของต่างๆเลย drop เชื้อเพลิงที่เผาไหม้เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับแล้วก็ ตัว cargo อันนี้จะมาจากเพชรบุรีก็จะเป็นทูนนะครับก็จะมาส่งที่นี่ บวกกับ ตัว truck cargo ตรงนี้นะ ก็จะมีเหมืองนะครับเหมืองทองแดง อยู่ตรงนี้ด้วยทำให้สินค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่ท่าเรือตรงนี้นะครับมาเชื่อมกันของท่าเรือกรุงเทพ แล้วตรงเนี้ยท่าเรือเนี้ยก็จะกระจายสินค้าต่างๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นท่าเรือขนเหล็ก ชลบุรีนะครับ ท่าเรือไปชลบุรี นี่นะครับ อ่าไปท่าเรือชลบุรีแล้วก็มีขนเหล็กด้วย ก็ไปที่เดียวกันเฉยเลยนะครับ เอ่อ ก็มีสายสีชมพูครับเป็นขนเหล็ก นะครับขนแร่เหล็กต่างๆขนแร่ขนเหล็กอะไรพวกนี้ไปยังท่าเรือ เอ่อบุรีรัมย์นะครับ และนี่คือกรุงเทพก็จะเป็นจุดเชื่อมเยอะหน่อยนะฮะที่จริงเดี๋ยวตรงนี้มันต้องถูกขยายไปยังโรงงานต่างๆด้วยละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทีนี้ตัวใกล้ๆเมืองสุพรรณเนี่ยมันจะมีพวกแร่เนาะ ต่างๆเลยนะครับเพียบเลยทั้งถ่านหินทองแดงเนี่ยมันจะถูกส่งมาที่ท่าเรือนี้เพื่อกระจายนะครับ มาที่จันทบุรีกันบ้าง นะครับจันทบุรีก็คล้ายๆกรุงเทพเนาะมีทูนมีเชื้อเพลิงเนาะ ก็เมืองก็โตไปแล้วก็มีรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับวิ่งมาบวกกับตรงนี้นะครับก็จะมี บ่อน้ำมันนะครับที่วิ่งไปส่งที่ตัวรีไฟตรงใกล้ๆนนทบุรี นะครับเป็นน้ำมันดิบขึ้นไปกลั่นนะครับแล้วก็ไปส่งที่ทำเป็นพลาสติกนะครับอยู่ใกล้ๆเมืองเพชรบุรี ตรงนี้ก็จะมีเหมืองเพียบเลยนะครับชลบุรีก็ คล้ายๆกันนะเนี่ยมันได้คล้ายๆกันหมดเลยเชื้อเพลิง พัทยาได้แต่เชื้อเพลิงยังไม่มีกล่องนะครับ เมืองนนทบุรีก็เป็นเมืองที่ใหญ่เหมือนกันได้ทั้งขนมปังแล้วก็ เอ่อ ตัว machine นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นนะครับเป็นรถไฟสายสีชมพูนะครับจุด junction ใหญ่อีกจุดหนึ่งก็คือตัวเมือง ตัวเมืองเอ่อ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ก็จะมีทั้งรถไฟเนาะแล้วก็ท่าเรือ ที่ขนส่งคนนะครับเป็นเฟอร์รี่ที่จะไปทางระยองไปทาง เอ่อ drop ที่ชลบุรีนะครับ เป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มี hub ใหญ่ก็คือมีท่าเรือแล้วก็ตัวแร่ ต่างๆนะครับ ที่จะขนขึ้นไปยังโรงงาน steel นะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็จะถูกส่งมายังรถไฟนะครับ วิ่งตามเส้นทางขึ้นไปทางเหนือมาทำที่ โรงงานทางเหนือนะครับ ผลิตเป็น machine แล้วก็ตัว machine นี้ก็จะถูกเอ่อลำเลียงมาทั้งทางรถไฟท่าเรือ แล้วก็ ถ้าไปส่งจังหวัดตราดไกลๆก็จะมีตัวสนามบินด้วยครับ สนามบินเชียงใหม่ก็จะ ขนส่งนะครับ ไปแบบระยะทางไกลนะครับ ส่วนเมืองที่เหลือนี่เรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรกันมากนะครับ ของยังไม่ได้ส่งเลยนะ เราเริ่มเล่นเหมือนจากทางใต้ ก็จะมีพวกแนวรถเอ่อแนวรถไฟต่างๆนะครับ G Line สายสีเขียวนะครับ ที่วิ่งทาง เอ่อภาคตะวันตกนะครับ ก็วิ่งยาวมาจากกาญจนบุรีอยุธยาโคราช โคราชนี่เมืองก็ขยายบุรีรัมย์เมืองก็เริ่มขยายขึ้น อุดรก็เริ่มขยายขึ้นนะครับ จากจำนวนประชากรคนเนี่ยมันมันโตมากทำให้แบบเมืองมันขยายใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ เชียงใหม่ก็เริ่มตีกรอบแล้วนะ ปัจจุบัน แม่ฮ่องสอนก็เริ่มจากฝั่งขวาเมืองเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกินทางพื้นที่ฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆ เชียงรายนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อพวก supply ต่างๆที่ยังอยู่ตามแนวชายเขาเนี่ยที่ยังไม่ได้ก่อสร้างกันขึ้นมานะ ก็ประมาณนี้นะครับที่อัปเดตกันไปนะ ต่อมาใน part นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราหลังจากที่เราสร้างตัว โรงงานนะครับ ที่ผลิตอิฐแดงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูลูกค้ากันบ้างว่ามีที่ไหนกันบ้าง ที่น่าสนใจก็คือจังหวัดราชบุรีนะ ตอนนี้ก็ เอ่อมีขนมปังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมืองก็เริ่มขยายตัวไปทางแนวเขาอะซะเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ตัวเมืองนะครับต้องการตัว อิฐแดงด้วยนะ เหมือนอิฐแดงอยุธยาก็ต้องการอีก มันยังไงมันน่าจะต้องใช้รถไฟอยู่แล้วแหละ ดูจากลักษณะแล้ว นะครับ ทีนี้รถไฟเนี่ย เอ่อ มันต้อง มันต้องวาง แนวไหนดีนะครับ เป็นรถไฟส่งของอะ่ะ เดี๋ยวลองวางดูก่อนว่าเป็นยังไง อืม แนวพื้นนี่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรามาส่ง อยู่แถวนี้ เราค่อยๆโค้งฝั่งซ้าย ที่จริงมันควรจะอยู่ฝั่งขวา สถานีรถไฟ โอ้เป็นอิฐแดงทั้งนั้นเลย งั้นผมว่า สถานีรถไฟให้อยู่แถวนี้แล้วกัน ให้อยู่ทางไกลเมืองหน่อยแล้วใช้รถขนส่งแล้วกัน เพราะทางพื้นที่มัน ไม่พอนะ ก็ อ่ะ สร้าง station ใหญ่ๆไว้ก่อน โอเค station เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราวางแนวรถไฟไว้เลยดีกว่า รถไฟก็โอ้โหอยู่บนแบบภูเขากันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวรางรถไฟต้องไปแนบชิด ฝั่งซ้ายของสายสีเขียว รถไฟนี้ให้แบบเป็นแนวระดับ อืม ไม่ได้นะ แนวระดับ อ่ะ ค่อยๆสร้างนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่แบบ โอ้โห มันไม่ได้ระดับ เราเป็นพื้นที่สูงนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆ ค่อยๆสร้างไป ก็จะมีถนนที่ตัวเกมมันสร้างมาเนาะ เดี๋ยวเราลบทิ้ง ต้องค่อยๆลงมา ติดตรงไหนครับเนี่ย ลบทิ้งนะ เดี๋ยวเราเริ่มสร้างจากฝั่งนี้แล้วกัน มันน่าจะได้ระดับมากกว่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เริ่มโค้ง ตรงนี้มันติด ถนนนี้นะครับ ลบทิ้งเลย เวนคืนที่ดินนะ โอเค บรรจบกันนะครับ ในแนวระดับ ด้วยกันเลย นะครับ ก็เป็นรถไฟสินค้านะ มาฝั่งนี้ เอ่อ หลังจากนี้รถไฟมันต้องโค้งมาทางขวา อืม หรือว่าจริงๆแล้วเราโยกมาฝั่งนี้เลย เป็นแบบ ยกข้ามระดับ โอเค อันนี้ยก ยกข้ามระดับมานะ แล้วก็มาเรียบรางรถไฟฝั่งนี้ อืม เรียบร้อย โอเคอยู่ แล้วก็วิ่งขนานกันไปเลย ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็ Truck Station ก็อัปเกรดนะฮะ ยังไม่เชื่อมกัน เดี๋ยวเราเพิ่มถนนให้ แค่นี้ก็ เชื่อมกันแล้ว เป็นราชบุรี Station โอเค เอ ทีนี้ตัวเมือง เพชรบุรี อ่า รถไฟตรงนี้ต้องขยาย สายสีเหลือง สี อีกคันหนึ่งน่าจะวิ่งสาย สีเหลืองเหมือนกัน สายสีเหลืองต้องวิ่งมาตรงกลาง ตรงเพชรบุรีจะหลบ มาจอดฝั่งนี้ อ่า ก็โอเคนะ มาจอดฝั่งนี้ สายสีเหลือง วิ่งมา โอเค ตรงนี้ต้องเพิ่มรางหลีก ให้อีกจุดหนึ่ง เอาไว้เป็นรถไฟขากลับที่เอาไว้ขนอิฐวิ่งกลับ อ่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตัวราชบุรี ต้องวิ่ง อืม วิ่งนี่เข้ารางนี้ วิ่งกลับ ก็ได้ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ โอเค เราจะใช้รางร่วมกันแล้วกัน อาจจะอ้อมนิดหน่อย เดี๋ยวนะ ผมคิดใหม่ก่อน อิฐแดงต้องมาส่งราชบุรีด้วย แล้วก็ไปส่ง เอ่อ อิฐแดงส่งเพชรบุรี แล้วก็ต้องส่งราชบุรี ถ้าวิ่งแยกมาฝั่งนี้เลย รางมันก็จะเยอะ อ่ะ เราเน้นแบบรางน้อยๆ รถไฟต้องวิ่งเข้าสายเดียวกับสีม่วง มา แยกออกมาทางนี้ แล้วก็โค้ง อีกฝั่งก็วิ่งมาเหมือนเดิมขนานกัน โอเค วิ่งเข้าราง อันนี้เป็นไฟหยุด อืม ประมาณนี้ รถไฟจะวิ่งมา อ๋อ ก็ตรงนี้ แยกกันนะ โอเค แยกออกมาได้ แล้วก็มาเชื่อมต่อแบบนี้ โอเคนะ เป็นวงกลมแบบนี้สวยๆ อืม น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดละ ทีนี้มาสร้าง เอ่อ ตัวเส้นทางนี้กันบ้างนะครับ เส้นทาง Delivery เนาะ ขนส่งเข้าเมือง ราชบุรี ก็จุดที่ส่ง ก็ดูจะเป็นแถว แถวนี้นะ อิฐแดงเพียบ ถ้ารถ เอ่อ ตรงนี้หนึ่งจุด ฝั่งนี้ เอ่อ ตรงไหนอีกดี ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ คือมันกระจายกันมากเลยอะตรงนี้น้ำเงินมันทับนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเส้นสีอื่นก่อน สีแดง เพิ่มเดโป้ให้ด้วย รถไฟก็น่าจะถึงแล้ว เรียบร้อยละ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงจุดเริ่มต้นเราก่อนละกันนะ เราให้รถวิ่งไปส่งที่รถไฟเลยดีกว่า ไอ้ตัวรถของเพชรบุรี ถ้าเราสร้างรถไฟมา ถ้าสร้างรถไฟเหรอ อ่ะ สร้างรถไฟที่ตรงนี้เลย แล้วก็ขยายแทร็กไป โอเค เชื่อมแบบปกติไม่มีอะไร วิ่งมาวิ่งกลับ โอเค เรียบร้อย สีส้ม อืม ถ้าให้สีเหลืองมาจอดฝั่งนี้ ดูดิ โอเค สีเหลืองมาจอดฝั่งนี้ ไม่มีปัญหา ย้ายมารวมกัน แล้วก็ใช้อิฐแดงวิ่งทางฝั่งขวา ส่วนโรงงานที่นี่ ไอตัวขนเพชรบุรีนี่ไม่จำเป็นอีกละ เดี๋ยวตัวอิฐจะถูกขนส่งที่นี่แทน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ย้ายมาที่นี่แทน เพิ่มอีก เอ่อ แพลตฟอร์ม ให้กระจายก่อน โอเคประมาณนี้ ตัวสีแดงอยู่แพลตฟอร์มสอง วูดอยู่สาม โอเค ทีนี้ส่งเข้าเมืองใกล้ๆขึ้นละ พวกรถ เอ่อ ที่เพชรบุรีก็ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับ ต่อมาต้องเป็นเพิ่มเส้นทาง cargo New Line ครับ Train cargo เอ่อ Redstone ที อาร์ ที เป็นสีแดง วิ่งออกจากที่นี่ มาที่เพชรบุรี แล้ววิ่งไปที่ราชบุรี ขากลับ ก็ให้แวะเพชรบุรีด้วย เดี๋ยวมาเช็คเส้นทางกันหน่อยนะครับ โอเค อันนี้วิ่งแท็กนี้ อืม ผมว่าไม่มีปัญหานะ ไม่น่ามี ไม่น่ามี อันนี้เราสร้างให้ เอ่อ มันไปวิ่งอีกแท็กได้นะ ไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อย สามเหลี่ยม คราวนี้เราให้ขนแต่อิฐแดง อืม อันนี้นะ โอ้ย สัก สามร้อยไปเลย สองขบวน Train Cargo Redstone โอเค มาลุยกัน น่าจะไม่มีอะไรพลาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า work ไหมมาถึงสถานีนะครับที่รับอิฐแดงก็มีอิฐแดงมาถึง station เรียบร้อยแล้ว เริ่มทำการขนส่งได้เลย ตรงนี้ก็จะวิ่ง track ทางขวานะ มันก็วิ่งผ่านสถานีนี้ไปเลย มันเป็นเส้นทางเก่าของสายสีเหลืองนะครับ ใน part ที่แล้วมานะครับ ตอนนี้รถไฟก็จะมาจอด โอเค มันต้องรอปรับรางนะ เอ่อ ขอเช็คนิดนึง ตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด โอเค ไม่มีปัญหาอะไร เมื่อกี้มันมีรถไฟกำลังจะออกจากสถานีนะ มันก็เลยจอดรอนิดหนึ่งโอ้ย ขนอิฐแดงลงหมดเลยอะ แล้วราชบุรีมันก็ไม่ได้รับของนะดิเดี๋ยวกำลังต้องรอกำลังการผลิตมันเยอะขึ้นนะเนาะ part นี้เดี๋ยวเรามาเช็คเส้นทางรถไฟก่อนละกัน ตรงนี้เป็นเส้นทางเก่านะครับของสายสีเหลืองที่จะวิ่งไปยังโรงงานผลิตขนมปังที่จังหวัดนครปฐม แต่อันนี้เราสร้างเส้นทางใหม่นะครับ ก็คือหลังจากนี้มันจะแยกขวาออกมามันก็วิ่งในเส้นทางของสายสีม่วงเดิมนะครับ ที่ขนส่งพลาสติก และแยกขวาอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็วิ่งขนานกับเส้นทางรถไฟสายสีเขียว เข้าสู่เมืองราชบุรีนะฮะ ตอนนี้ก็วิ่งทางซ้ายของรางรถไฟสายสีเขียวใช่ไหม ต่อมามันก็จะวิ่งยกระดับนะครับ ข้ามไปทางฝั่งขวาของเมือง เป็นอันสวยงาม ก็จะถึงนะครับเมือง ราชบุรีเป็นที่เรียบร้อย ขาไปไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคผม เอ๊ะ อ๋อราชบุรีก็มี Delivery เรียบร้อยแล้วนี่ แต่ไม่มีรถโอเคโอเค ก็ว่าทำไมมัน ไอ้นี่นะอ่าทิ้งของหมดเลย ให้สามคันแล้วกัน เป็น Delivery โอเคหลังจากนี้ ก็น่าจะ ขนส่งมายังเมืองราชบุรีด้วยละอิฐแดง เรามาเช็คขากลับกันบ้าง คือแถวตรงเนี้ยกราฟิกมัน กระตุกมากอะ ลดระดับแล้วก็วิ่งเข้าสู่รางสายสีม่วง มันก็วิ่งตรงยาวๆนะครับสู่สถานีเพชรบุรี เหมือนเดิมทีนี้มันจะแยกขวา เพื่อรับของนะครับ โอเคมาทางขวาเหมือนเดิม ตรงนี้ดูไม่ติดขัดอะไรแล้วนะ โอ้นี่รับทั้งไม้แล้วก็รับตัวไม้ที่เลื่อยเรียบร้อยแล้วด้วย โอเควิ่งเข้าสถานีนี้แบบไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างดูสมบูรณ์ นะครับโอเคแล้วก็ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไร เพิ่มให้อีกสักขบวนแล้วกัน โอเคราชบุรีได้ ได้ของละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน part ที่สิบเก้านะ เราก็พาชมเมืองต่างๆที่ได้สร้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สร้างรางรถไฟนะครับขนส่งมายัง เมืองราชบุรีเนาะที่ขนอิฐแดงมาส่ง ทำให้เมืองราชบุรีนี่ก็ เอ่อจะได้ ทรัพยากรนะครับทั้งขนมปังแล้วก็ตัวอิฐแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเมืองน่าจะโตขึ้นอีก แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับว่าเราจะสร้างเมืองไหนกันต่อ สวัสดีครับ